หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันอยู่สุขสบายปุ๊บมาอีกแล้ว วันนี้นะครับสหายนะครับ inbox ถามผมมานะไอ้เรื่องตัวนี้นะครับมันนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาทำเลยเนาะวันนี้มีโอกาสเอามาทดสอบเอามาเช็ค ก็เลยอาจจะมาคุยให้ฟังนะครับ ตัวนี้ก็คือ scar L นะครับหรือ scar L นะครับเป็น BB gun ปืนยาวอัดแก๊สหรือ gbb-r นะครับจากค่าย WE ไต้หวันนะครับก็คือพี่สายถามว่าไอ้ตัวเนี้ยพี่มัน10 กว่าปีแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยแล้วมันยิงดีเล่นดีไหมนะครับ คือตอนนั้นผมได้มาตัวนี้ 10 กว่าปีเนาะหลัง M4 M4 มา 14 ปีอะตัวนี้น่าก็จะ 12 หรือเกือบ 13 ปีนะครับ คืออย่างที่บอกไปนะครับมันเล่นน้อยนะครับ นานๆยิงเล่นทีอย่างเงี้ยมาทดสอบแล้วก็ดูแลเป็นยังไงนะครับ เช็คสภาพมัน ก็นานๆเล่นทีตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้ลงสนามไม่ได้เล่นหนักนะครับ มันก็เลยแบบเสียหายยากเสียหายช้ากว่าคนอื่นที่เขาเล่นเยอะๆเนาะแล้วผมก็จะดูแลมันด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันมีราคานะ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปก็เสียดายนะครับ แล้วลงอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้มันจะมีอยู่บ้างในปัจจุบันเนี้ย แต่เราก็ควรจะดูแลมันให้ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องซ่อมอะไรให้มันเยอะแยะนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนรับชมนะครับ เผื่อเพื่อนจะ ไปหามันเล่นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้โมเดลนี้มันก็แปลกๆดีนะ แล้วมันก็สวยเท่ดีนะครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อ จากเรื่องไอ้เนี่ย G.I. Joe เขาใช้นะครับ เป็นสีทราย แต่ตอนนั้นที่ซื้อสีทรายอ่ะหมดไม่มีเลย <laughs> ก็มีสีดำก็เลยเอามาแล้วผมก็ดูแล้วสีดำก็โอเคนะ เป็นปืนประจำกายใน เจ้าหน้าที่ของรัฐบางประเทศนะครับเขาก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็โอเคนะ ตัวของผมเป็นตัวแบบอย่างเงี้ย CQB สั้นๆอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ ก็คือติด accessory ตามปกตินะครับ แล้วก็เปลี่ยนไอ้กิฟหลังนี่เอง มีข้อเสียคือไม่ได้เป็นข้อเสียหรอกมันเป็นสิ่งที่เขาทำมาเพราะเขาจำลองแบบจากอาวุธปืนนะครับ body ล่างจะเป็นโพลิเมอร์เป็นพลาสติกนั่นเองนะใน BB gun นะแต่ในอาวุธปืนน่าจะเป็นโพลิเมอร์เนาะไอตัวนี้เวลาเราเปลี่ยนกิฟตัวนี้ถ้าเกิดเราขันไม่ดีข้างในมันจะเยินนะครับอันนี้ผมก็เยินนะผมก็แก้ไขเพื่อให้มันแน่นได้นะครับแต่สำหรับตัวนี้เป็นโมเดลแปลกๆก็สวยดีนะครับ magazine เนี่ย ใช้ร่วมกับ M4 HK416 ได้นะครับไม่มีปัญหาหาง่ายอะไหล่ภายในก็มีขายอยู่ตอนนี้ก็มีลงขายอยู่นะครับแล้วก็มีพวกชุดแต่ง i-Tech พวกเหล็กแท้อะไรเงี้ยก็สามารถหามาใส่ได้นะครับ ปัญหาที่เจอนะครับก็คือปัญหาเดิมไม่ค้างโบนั่นเองคือมันเป็นอย่างนี้ไปหมดแหละปืน V ครับมันเป็นจากการผมว่านะมันจากไอเนี้ยแหละมันคลอนเนี่ยผมก็แก้ไขแต่งเติงอะไรไปนะ ก็พอค้างได้ค้างบ้างไม่ค้างบ้างแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ และตัวนี้มันเป็นรางยาวอย่างเงี้ยทำให้มันแต่งสวยนะครับ ติด dot ติดอะไรก็สวยนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็มาเปลี่ยนนู่นนี่นิดหน่อยนะทำนี่นิดหน่อยนะครับ มันจะประมาณแบบ พับท้ายได้ด้วยนะครับ นี่อันนี้คือปรับรองแก้มได้ มันเป็นปืนแบบ เรียกว่ามีฟังก์ชันเนี่ยเห็นไหม ยืดหดได้นะครับแล้วก็พับพันท้ายได้อันนี้ก็มีการแต่งเล็กน้อยนั่นนี่นะครับนี่บางอย่างผมอาจจะแต่งไม่สวยนะเพราะว่าบางทีตอนนั้นเราชอบเราอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้เราก็จะติดแบบนั้นแบบนี้นะครับแล้วก็ติด dot ตัวนี้เข้าไป dot Aimpoint นะครับตัวนี้ซื้อจากร้านตีคลองถมถูกมากในเวลานั้นนะเมื่อ12 ปีก่อนนะครับไม่ถึงพันนะครับทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลยนะนี่ไฟยังติดเลยนะครับทั้งที่ติดปืนแก๊สนะนี่เพื่อนเห็นป่ะไม่รู้เห็นป่ะนะนี่ไฟยังติดอยู่เลยนะ3สีแดงเขียวน้ำเงินนี่ ยังดีอยู่เลยนะแล้วก็ศูนย์ก็ยังไม่เคลื่อนนะจุดไม่เคลื่อนยิงมาตั้งเยอะแล้วยังไม่เคลื่อนเลยผมไม่ได้แทบไม่ได้ตั้งใหม่เลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้สลับกล้องไปตัวอื่นเนาะก็จะไม่ได้ตั้งใหม่เลยพอมาใส่ตัวเดิมก็ยังยิงได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมถอดข้างในให้ดูว่าสภาพมันเป็นยังไงนะ12 ปีที่ผ่านมานะครับเพื่อนจะได้เอาไว้พิจารณานะครับ วิธีถอดก็คือดันหมุดตัวนี้นะครับนี่ดันออกนะครับแล้วก็ดึงข้างหลังนะครับโป๊ะดึงออกปุ๊บมันก็จะยกไอ้นี่ออกมาได้นะครับนี่ ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับชุดยิงเป็นอย่างนี้นะครับเป็นกล่องไกลเหมือน M4 ครับแล้วก็ดันค้างโบก็ตัวนี้ที่ผมสึกเนี่ย สึกแล้วก็ลองซิมลองโอลิงแล้วก็พอกนี่พอกตรงนี้เนี่ยเพื่อนเห็นไหม ตรงใต้ ตรงนี้เพื่อให้มันค้างเพื่อให้มันดัน ไอ้ ตรงนี้ถึงไงมันจะได้ ค้างได้เวลาลูกหมดนะครับผมก็ฉีดน้ำละไอหยอดน้ำมันไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เก็บไว้นะครับ มาทดสอบเป็นครั้งคราวแต่ก็เช็ดฝุ่นทำความสะอาดนะอันนี้มันเป็นพลาสติกเนี่ยพลาสติกมันจะเป็นเนี่ยพลาสติกนี่มันจะเป็นแบบเหมือน M4 อ่ะขันน็อตแล้วมันจะยึดกับไอ้ body ตัวเนี้ยแล้วถ้าเกิดเราขันไม่ดีมันเสียเลยนะมันเยินเลยไอ้ตรงพลาสติกนี้ไม่มีอะไรเสื่อมนะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกงานมันก็จะไม่มีอะไรเสื่อมก็เหมือนเดิมนะครับสีปกตินะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ตัวบนมันนี่ครับตัวบนก็สีเสื่อม <laughs> ตามเวลานะเป็นตะกันเลยครับเราจะแก้แล้วก็ขัดนะครับใช้สกอตไบรท์อ่ะลูบออกแล้วก็เอายาลมดำป้ายก็ได้หรือจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่หรือจะทำสีใหม่ก็ได้แล้วแต่ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ภายในก็ยังโอเคปกตินะนี่เวลาเอาออกก็คือตบนี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นพลาสติกอ่ะไม่ค่อยเป็นไรนะครับส่วนนี้เป็น ก้านไกหลอดนะครับผมจะชโลมน้ำมันไว้ให้มันยืดหยุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็ โบ๊มันจะเป็นอย่างนี้ ยาวๆมันจะถูกล็อกด้วยนี่ก็ดึงนี่ออกนะครับ นี่ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ดูดิเป็นสีแบบเหล็กเลย เหมือนเป็นสนิมนะแต่จริงๆเป็นโลหะนะเนี่ยเสื่อมตามเวลาครับนี่เห็นไหมผมจะชโลมน้ำมันไว้ให้มันลื่นเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้ไม่เคยเสียไม่เคยซ่อมเลยเนาะนี่ ยังใช้ได้ปกตินะครับฉีดซิลิโคนไว้หล่อลื่นไว้นะครับส่วนไอเนี่ยเวลาเราถอดนะครับเราต้องใช้ประแจที่เป็นหัวดาวถอดนะครับ มันเป็นเฉพาะของมันนะครับพวกนี้เนี่ย ผมสลับสับเปลี่ยน hop ท่อในหลายรอบแล้ว ถอดง่ายไม่ยาก สลับเปลี่ยนท่อในสลับ hop เป็นยาวท่อในยาวสั้น เปลี่ยนท่อต่อข้างนอกหลายหนละอันนี้ทำไม่ยากนะครับ ถอดง่าย เป็นอะไรที่ถอดง่ายมากตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็มีสีเสื่อมไปแหละ แล้วก็ไม่ค้างโบค้างบ้างไม่ค้างบ้าง แต่ยังยิงได้อยู่ยิงดีอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะ วิธีประกอบก็คือเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ อย่างนี้ โบะแล้วเราก็เอาไอ้นี่ หยอดไปตรงเนี้ย ให้รูมันตรงกันนะครับเนี่ย เห็นรูไหมให้รูตรงกันแล้วก็สอดไปนะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ดันโป๊ะแล้วก็ใส่นี่ เข้าไปในรูโอเคแล้วก็ใส่นี่ เข้าไปอย่างนี้ โอเค มันจะลงของมันเองนะครับ แล้วก็เอาไอ้นี่ ใส่ไปอย่างนี้ เห็นเดือยข้างหลังไหมสอดไปตรงนี้ครับ แล้วก็ปิดไปแล้วก็ดันไอ้นี่เข้ามาก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ให้ดังแป๊กนะครับนี่ แล้วก็ทดสอบดู ก็ยังโอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบยิงให้ดูสัก 1-2 แม็กนะครับ semi กับ full auto เนาะว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็มีที่จุดด่างพร้อยก็คือสีลอกแค่นั้นเอง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ก็ยังยิงเล่นได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูทดสอบยิงดูเล็กน้อยนะครับ บรรจุลูกนะครับ ใส่อย่างละหลอดนะครับ ก็ประมาณ 15 นัดนะครับ หลอดหนึ่งจะได้ 15 นัดนะอ่ะลองดู semi กันก่อนนะครับนี่ semi กันก่อนนะว่าทำงานเป็นไงนะครับ <laughs> ไม่ค้างนะครับ อย่างที่บอกครับมันเป็นอย่างนี้แหละ ไอ้ตัวเนี้ยแก้ยากไม่เหมือน M4 M4 ยังพอแก้ได้สกานี่เป็นอีกแล้ว เป็นหายหายนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราฟังเสียงเอา ฟังเสียงออกนะอ่ะลองดูแม็กนี้ full auto นะครับ เห็นมีมิสายบางท่านสมัยก่อนน่ะ เล่นๆไปยิงบ่อยๆไอ้ตรงนี้มันคายนะมันจะมีน็อตตัวหนอนตรงนี้ครับเนี่ยนะเนี่ยมันมีน็อตตัวหนอนตรงนี้ ระวังมันคายนะครับเช็คหน่อยนะ รู้สึกผมจะหยอดน้ำยากันคายไปนะมันเลยไม่คายนะครับ อ่ะเปิด safe นะครับ เป็น full auto นะครับ <laughs> อันนี้ค้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ มันไม่แน่นอนนะบางที ตัวเนี้ย มันเอาใจยากนะครับ แต่ก็เล่นสนุกอยู่นะ ใช้ฟังเสียงเอาเวลามัน ลูกหมดนะครับได้นะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนเห็นนะประมาณนั้นนะครับ ก็ยังยิงได้ยิงดีสนุกนะ ดูแลรักษามันนะครับ ผมใส่ท่อเดิมตัวนี้ท่อตัวเดิมตอนแรกผมใส่ท่อรีดอย่างที่บอกสลับไปสลับมาสุดท้ายมาจบที่ตรงนี้นะครับยิงเล่นสนุกๆในบ้านนะไม่ซีเรียสอะไร ก็เลยมาอัปเดตเล่าให้มิตรสหายฟังนะเผื่อจะสนใจนะครับในส่วนตัวผมนะ ปืนของ WE นะครับปืนแก๊สปืนยาวแก๊สของ WE สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับใช้ได้แล้วผมก็ชอบนะครับแล้วก็เล่นมาตั้งนานแล้วเป็นตัวแรกๆเลยซ้ำนะครับถือว่าโอเคนะครับ ผมยืนยันว่าใช้ได้ใช้งานได้อะไรที่เสียหายหรือว่านู่นนี่นั่นก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขกันไปตามหน้างานนะครับแล้วก็ดูแลรักษามันมันก็อยู่กับเรานานนะครับเล่นสนุกนะครับแปลกๆสวยงามสำหรับคลิปนี้ก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับเล็กๆน้อยๆว่าอยู่กับเพื่อนบ้างผิดพลาดอะไรต้องภายนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ